วันนี้เราคัดไฮไลท์บิ้วอินมาประมาณ สี่ จุดหลักๆจะเน้นเป็นแบบกดกระเด้งออกมาปึ๊บเห็นไหมฮะปิดแบบนุ่มนวลมากเลยทีเดียวมีไฟโชว์วางพระได้เช่นกัน สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับ Triple K นะครับในเครือของ PS Decor นั่นเอง Triple K เราก็จะดูแลเกี่ยวกับงานออกแบบตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินรวมไปถึงงานต่อเติมภายนอกด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการศุภาลัยเบลล่าพระรามสองพันท้ายนรสิงห์เราจะพามารีวิวเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินสไตล์โมเดิร์นนะครับของลูกค้าในบ้านหลังนี้นั่นเอง การซื้อบ้านหนึ่งหลังบ้านเปล่าๆเนี่ยแน่นอนคุณลูกค้าต้องวาง budget หนึ่งก้อนแน่นอนในการที่จะตกแต่งบ้านไม่ว่าอะไรก็ตามจิปาถะเครื่องใช้ไฟฟ้าจัดสวนเอ่ยตกแต่งต่อเติมเอ่ยในการ scope งานให้เรารู้ว่าบิ้วอินอะไรสำคัญบิ้วอินอะไรที่ควรต้องมีในบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เราคัดไฮไลท์บิ้วอินมาประมาณ สี่ จุดหลักๆ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมนะครับกดติดตามเราด้วยนะครับ Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านคุณลูกค้าแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะพาไปเยี่ยมชมที่บอกว่าไฮไลท์สำคัญสัก สี่ห้า จุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีเกร็ดความรู้มาแนะนำแล้วกันบิ้วอินเราเนี่ยมีวัสดุกี่ประเภท ต้องบอกก่อนว่าคัดมาหลักๆ แล้วกันที่ใช้กันแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในท้องตลาดบ้านเราทุกวันนี้ก็หลักๆมีอยู่ประมาณสัก สาม ประเภทนะครับหนึ่งก็คือ particle board particle board ก็คือเหมือนเป็นเศษไม้เป็นไม้จริงแหละครับแต่เหมือนเป็นเศษไม้เอามาบดอัดให้ละเอียดแต่ไม่ถึงกับเป็นเป็นผงนะกรรมวิธีบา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 ขึ้นมาเป็นแผ่นสำเร็จขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบข้อดีคือทำงานไวเหมาะกับงานที่ต้องการความรวดเร็ว แต่ข้อเสียมันก็คืออาจจะโดนความชื้นไม่ค่อยดีนะสองนะฮะก็คือวัสดุที่เรียกว่า เอ็ม ดี เอฟ นั่นเอง เอ็ม ดี เอฟ ก็เป็นแผ่นสำเร็จเหมือน particle เลยนะฮะเมตรยี่คูณสองเมตรสี่แต่วัสดุตัวไส้ในเนี่ยทำมาจากตัวถ้าพูดภาษาช่างๆก็คือขี้เลื่อยบดอัดแผ่นแต่วัสดุจริงๆมันคือเหมือนเส้นใยไม้ใยอะไรเอามาบดอัดเป็นผงเป็นขี้เลื่อยเอามาผ่านกรรมวิธีที่ดีกว่า particle ขึ้นมาอีก step หนึ่งกันชื้นได้ดีกว่า particle แต่ก็ไม่ควรโดนน้ำอยู่ดี สาม ก็คืองานเพาะโครงหรือที่บางคนเรียกงานโครงไม้แท้นั่นแหละการทำงานมันจะมี process คือการนำจอยไม้เนื้อแข็งมาวางเรียงเป็นโครงนะฮะเหมือนเป็นกระดูกสันหลังให้กับชิ้นงาน ซึ่งจะแข็งแรงมากนะฮะวัสดุนี้ข้อดีคือโดนน้ำได้โดนชื้นได้เพราะฉะนั้นเราจึงทาน้ำยากันปลวกสดๆกันได้เลยและปิดด้วยไม้อัดยางไม้อัดยางก็กันน้ำอีกเช่นกันสุดท้ายตกแต่งความสวยงามด้วยลามิเนตนั่นเองเลือกลายเลือกแบบได้เยอะแยะมากมายหรือจะปิดผิวด้วยกระจกก็ได้แล้วแต่ความชอบลูกค้าสามสเปคนี้ต้องบอกว่าเป็นสเปคหลักๆแหละที่ใช้กันอยู่ในงานบิ้วอินทั่วไปนะฮะแทบจะทุกช่างก็สลับกันอยู่ขึ้นอยู่กับ budget เราราคาก็ลดหลั่นกันไปแต่ถ้าดีสุดก็ต้องบอกว่าคืองานเพาะโครงนั่นแหละ budget อาจจะสูงหน่อยแต่ความแข็งแรงมันก็โอ้สิบ สิบห้า ปี up เลยนะฮะมันก็แข็งแรงสุดดีสุดทางเราก็พยายามจะเชียร์ให้ลูกค้าที่พอจะโอเคแหละมี budget หน่อยใช้งานสเปคโครงไม้ไปเลยบ้านหลังนี้คุณลูกค้าก็จัดเต็มนะทุกจุด รู้สึกจะบิ้วอินประมาณสัก แปดเก้า ชุดได้นะบ้านหลังนี้เนี่ยโครงไม้แท้ทุกชุดเลยนะฮะเริ่มต้นกันเลยครับโซนรับแขกแน่นอนเราดูทีวีกันเกือบทุกวันเพราะฉะนั้นชุดทีวีสวยๆมันก็ช่วยจรรโลงใจให้บ้านเราสวยได้โชว์แขกชุดทีวีนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในการโชว์แขกไปใครมาได้ดีทีเดียววัสดุปิดผิวลามิเนตอย่างเช่นลายหินอ่อนแบบนี้บางทีซื้อสำเร็จก็อาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นงานบิ้วอินอาจจะมาเลือกใส่ วัสดุลามิเนตที่เป็น modern เป็นหินอ่อนแบบนี้ได้ใส่กระจกชาทองแบบนี้เข้าไปได้รูปร่างหน้าตาฟังก์ชันอยากได้แบบไหนเราสามารถคุยกับคนทำแบบคุยกับทีมงานบิ้วอินเราได้มันก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาตามที่เราต้องการซึ่งมันอาจจะเป็นชิ้นเดียวบนโลกใบนี้ตามที่เราต้องการเลยก็ได้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานที่เก็บของเรารู้อยู่แล้วว่าของเราเยอะน้อยเราอยากให้มันมีที่เก็บของเป็นสัดส่วนด้วยเราก็สามารถดีไซน์ใส่เก็บของได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้หรือจะเป็นลิ้นชักก็สามารถใส่เก็บของได้เช่นกันอันนี้คือข้อดีของการที่ทำไมเราถึงควรจะต้องทำบิ้วอินชุดทีวีนั่นเองนะครับในส่วนของข้อที่สองนะฮะยืนอยู่ตรงนี้ไม่บอกก็รู้ว่านี่คือโซนครัวนั่นเองนะฮะครัวบ้านลูกค้าจัดเต็มเพราะว่าโครงการศุภาลัยบ้านไทยนี้เนี่ยทำห้องครัวไว้ค่อนข้างพื้นที่ใหญ่มากนะเสมือนห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่งเลยทีเดียวก็จัดเต็มไปเลยนะฮะเป็นตัว L เป็นตัว L ยาวเต็มผนังไปเลยนะฮะส่วนตู้แขวนเก็บของเราก็ใส่ฝั่งนี้เป็นหลักนะครับเพราะฝั่งนี้มีหน้าต่างเนาะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าทุกวันนี้นะก็บิ้วอินกันนั่นแหละครับสำหรับครัวเพราะครัวสำคัญครับมันต้องวางระบบของเคาน์เตอร์ให้ตรงกับช่องของท่อน้ำดีน้ำทิ้งเพื่อวางซิงค์น้ำดีๆอันนี้ลูกค้าก็ออกแบบแบบเรียบง่ายนะฮะมีสิมีลิ้นชักอยู่สองช่วงอันนี้ก็เป็นลิ้นชักอเนกประสงค์อันนี้ก็เป็นลิ้นชักเอาไว้เวลาล้างจานเสร็จก็เก็บช้อนเก็บส้อมได้เลยนะฮะวันนี้เราก็เพิ่งติดตั้ง hood ไปเสร็จนะฮะ hood ลูกค้าต้องการโชว์เปลือยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใส่ hood เป็นท่อสแตนเลสโชว์เปลือยอย่างนี้เลยสวยๆแต่บางบ้านหรือหลายๆผลงานเราก็จะมีลักษณะของการทำ hood แบบท้องแบนนะหน้ากว้าง เก้าสิบ ทำอยู่ใต้ฐานตู้ใช้ตู้ปิดหลอกปล่องสแตนเลสอย่างนี้ก็ได้ก็ทำอยู่หลายหลังนะฮะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือเราจะเน้นใช้งาน top ด้านบนให้เป็นหินแกรนิตนะฮะซึ่งมาตรฐานที่เราแถมอยู่ในเซตอยู่แล้วแต่ลูกค้าสามารถเพิ่มส่วนต่างขอหินแบบสไตล์ที่ชอบก็ได้นะฮะอาจจะเป็นแกรนิตขาวลายหินอ่อนแกรนิตสีน้ำตาลทองเพิ่มส่วนต่างได้ไม่มีปัญหานะฮะวัสดุที่ใช้เน้นย้ำเลยนะฮะเราจะไป save budget ใช้ particle ใช้ เอ็ม ดี เอฟ กับโซนอื่นไม่เป็นไรแต่โซนครัวควร up spec ใช้งานโครงไม้ไปเลยดีที่สุดเพราะอย่างที่บอกไว้แล้วงานโครงไม้มันโดนน้ำได้ไม้อัดยางปิดผิวก็กันน้ำได้นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้อง บิ้วอินครัวเพราะเราสามารถเลือกวัสดุแบบเพาะโครงได้ด้วยนั่นเองนะครับ จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์ข้อที่สามที่ บิ้วอิน ชุดตู้เสื้อผ้านั่นเองนะครับ ตู้เสื้อผ้าถามว่าสำเร็จบนท้องตลาดมีขายเยอะไหมเยอะมาก แต่ถ้าจะดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งาน การแขวนให้เหมาะให้ลงตัวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เสื้อผ้าเรา หรือแม้แต่กระทั่งการวางตำแหน่งของตู้ให้มันพอดีกับผังของห้อง หรือ connect ต่อด้วยโต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อให้ใช้งานในพื้นที่ได้คุ้มค่ามีประโยชน์ที่สุดมันก็ต้องตอบโจทย์ด้วยงาน บิ้วอิน ฟังก์ชันอะไรที่มันตอบโจทย์กับลูกค้าบ้านหลังนี้ไปดูกันครับ ระบบของตู้บานนี้นะฮะลูกค้าจะเน้นเป็นแบบกดกระเด้งออกมาเพราะลูกค้าต้องการความเรียบเนียนของหน้าตู้ไม่ต้องการให้มีมือจับ เราก็ดีไซน์เป็นตัวกดกระเด้งเข้ามาได้นะฮะบ้านหลังนี้คุณผู้หญิงบอกว่าชุดเดรสเยอะเสื้อผ้าแบบยาวเยอะเพราะฉะนั้นต้องการหนึ่งช่องสำหรับทำราวแขวนแล้วแขวนยาวโดยไม่มีอะไรด้านล่างไม่มีลิ้นชักไม่มีอะไรเลยแจ้งได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ fitting ของเราจะใส่แบบ soft close แบบคือปิดแบบนุ่มนวลให้หมดเลยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะจะค่อยๆปิด slow เข้าไปพอเป็นกดกระเด้งเราต้องใช้มือเข้าไปช่วยนิดนึงเท่านั้นเอง อันนี้อาจจะเป็นของฝั่งของคุณผู้ชายนะฮะนี่คุณผู้ชายบอกว่าชุดยาวไม่เยอะมากแต่มีเผื่อไว้หน่อยก็ดีแขวนสั้นครึ่งหนึ่งแขวนยาวครึ่งหนึ่งแต่ของจุกจิกผมเยอะขอลิ้นชักสักสี่ตัวสี่ชั้นไม่มีปัญหาครับเป็นแบบ soft close เช่นกันนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะปิดแบบนุ่มนวลมากเลยทีเดียวทุกชั้นเลยนะฮะส่วนด้านบนนะฮะพอตู้เนี่ยเวลาเรา บิ้วอินเนี่ยส่วนใหญ่เราจะ บิ้วอิน ให้เต็มความสูงฝ้าถึงพื้น ceiling to floor เลยเพราะฉะนั้นเวลาเรา บิ้วอิน เนี่ยตู้ด้านบนเนี่ยเราก็จะจัดสรรให้เป็นช่องอเนกประสงค์เก็บของก็สามารถเปิดเข้าไปเก็บของได้นะฮะเปิดเข้าไปเก็บของได้นี่ช่องโอโถงเก็บผ้านวมเก็บเสื้อผ้าที่นานๆใช้ทีหรือของเก่าๆที่ไม่ได้ใช้หากเราคิดจะ บิ้วอิน อะไรในบ้านตู้เสื้อผ้าก็เป็น item หนึ่งที่ทุกคนเวลา บิ้วอิน ตู้เสื้อผ้าอาจจะมาเป็น choice แรกๆเลยด้วยซ้ำครับและในส่วนข้อที่สี่นะฮะไฮไลท์สำคัญที่ในบ้านควรมีก็คือหิ้งพระนั่นเองนี่นะฮะถ้าพูดกันตามตรงก็คือจุดนี้เนี่ยจะบิ้วก็ได้ไม่บิ้วก็ได้เพราะโต๊ะหมู่บูชาขายสำเร็จเยอะมากนะฮะแต่ที่ต้องนำมา add เป็นไฮไลท์ในจุดนี้เพราะในช่วงปีสองปีหลังความนิยมของลูกค้าในการบิ้วอินหิ้งพระก็ต้องบอกว่ามีมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะจุดนี้ก็เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจของบ้านลูกค้าเลยทำให้ลูกค้าค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกันมากๆทีเดียวชุดนี้เนี่ยลูกค้าต้องการฐานพระประธานใหญ่เพราะลูกค้ามีพระประธานองค์ใหญ่มากจุดนี้ที่เป็นสีเขียวจริงๆยังเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ อยู่นะฮะซึ่งเราจะปิดด้วยวอลเปเปอร์ซึ่งเป็นวอลเปเปอร์สั่งทำพิเศษลายไทยเป็นชิ้นแบบตามพอดีขนาดเลยไม่มีรอยต่อเหมือนที่เรา insert ภาพให้ดูที่เป็นผลงานที่เราเคยทำอย่างนี้เป็นต้นนะฮะจะเป็นวอลเปเปอร์มีลายให้เลือกเยอะมากลายใบโพลายกนกลายเทพพนมลายเยอะแยะมากมายที่เป็นลายไทยมีเยอะมากใส่ลิ้นชักเก็บของได้เยอะแยะเลยธูปเทียนของจุกจิกที่ใช้กับหิ้งพระใส่ข้างล่างได้ตรงนี้ลูกค้าก็จะสามารถเปิดไฟนะฮะมีไฟโชว์วางพระได้เช่นกันตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งที่เริ่มมาแรงและเริ่มจะบิ้วอินกันบ่อยมากขึ้นกับบ้านใหม่ๆในยุคสมัยนี้ครับสำหรับหิ้งพระนั่นเอง ครับผมก็ครบถ้วนนะฮะ อย่างที่บอกไว้ สี่ ไฮไลท์หลักๆของบ้านหลังนี้ จากที่เขาบิวทั้งหมดกว่าประมาณ แปดเก้า ชุดได้ บิ้วอิน ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยหนีนี้นะฮะ ชุดทีวี ตู้เสื้อผ้า ครัวนะฮะ รวมไปถึงหิ้งพระก็เป็นที่นิยมกันมากๆเลย แถมให้อีกนิดละกัน ฉากข้างหลังผมนะครับ เป็นตู้โชว์นะฮะ เอาไว้ budget เหลือๆ ตู้โชว์ก็เป็น item หนึ่งที่สามารถ add เข้ามาเป็น item ที่สำคัญได้นะครับ อยู่ในโซนที่แขกไปใครมาแล้วรู้สึกว่าเห็นของโชว์เราได้อวดหน่อยนั่นเองนะฮะ ตู้ใบนี้ได้โชว์สมกับชื่อด้วยนะฮะ ได้โชว์ความเป็นกระจกชาทองและตัวมือจับก็ใส่เป็นขอบสแตนเลสหรืออลูทองด้วยนั่นเองนะฮะ หากลูกค้าติดตามแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเราไว้ด้วยนะฮะ ทาง Triple K เราก็จะมีไฮไลท์อย่างนี้แหละสาระความรู้ผลงานดีๆ เอามาเป็นไอเดียให้คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดการติดตามกัน และเดี๋ยวเราไปพบกันคลิปหน้า เราจะมีไฮไลท์สาระอะไร เดี๋ยวไปพบกัน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ